สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวสารทางการเมืองและก็สาระทางชุมชนนะคุณดวงพรนะ
สวัสดีครับพี่แมนนะท่านผู้ชมครับ รัฐบาลชุดนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะไปเพราะโควิดหรือเปล่า
มี มันสร้างเรื่องใส่ตัวทำไมเนี่ย
ผมว่าหลายเรื่องนะไม่
อืม
ใช่เพราะรัฐมนตรีธรรมนัสที่ออกมาปฏิเสธว่าคนใกล้ชิดอะไรนี่ตั้งแต่เรื่องการบริหารจัดการ
อืม
นะตั้งแต่แรกเลยแรกๆก็ดูดีนะ
เรื่อง เอาเรื่องแมสด้วย
เรื่องหน้ากากเรื่องใหญ่เลย
เออ
จริงๆเรื่องหน้ากากเนี่ยผมก็เรียนตั้งแต่แรกนะว่า
อืม
มันผิดพลาดตรงที่กรมการค้าภายในเนี่ยเข้าไปยึด
อืม ยึดโควต้ามาหมด
โควต้ายึด
ตอนแรกมันยึดแค่
50%
50% อีก 50% ก็ไปขายปกติ
แล้วเมื่อวันสองวันเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ไปยึดมา
อืม
100%
ยึดมาทั้งหมดเลยแล้วก็จัดการเอง แล้วก็ส่งรถออกไปขาย
ซึ่งมันไม่ได้ผลนะแนวนี้คือ ผ่านธงฟ้าเนี่ยร้านธงฟ้าทั่วประเทศมันมีอยู่100 กว่าแห่ง
อืม อืม อืม
แต่ทำไมไม่ขายผ่านช่องทางปกติผมไม่เข้าใจอ่ะ
ร้านธงฟ้าไปขายร้านธงฟ้า
มันมี100 กว่าแห่งอ่ะมันจะขายได้ไงแล้วเอากระทรวงพาณิชย์จังหวัดมีอยู่กี่แห่ง
อืม ทำไม
ก็มีอยู่70กว่าแห่ง
ทำไมร้านธงฟ้ามีน้อย
ก็ผมก็ไม่รู้ผมก็เห็นก็บอกว่ามี100
เฮ้ย
กว่าแห่งที่ขายอ่ะ
มีเยอะแยะร้านธงฟ้า
ก็ขายอยู่100 กว่าแห่งอ่ะ
มีเยอะแยะแต่ว่าที่ขายเอารถตระเวนไปขายเนี่ยมี111คัน รถตระเวนเนี่ยรถตระเวนเนี่ยอืม
111 คัน ไอ้ร้านธงฟ้าด้วยแล้วตะเวนไปตรงไหนล่ะเวลาคนก็รู้ไหมเนี่ยผมถามเนี่ย
อืม
ว่าถ้าผมขายผ่านช่องทางปกติเนี่ย
อืม
สมาคมร้านขายยาเมื่อวานบอกว่าไม่เคยได้รับอธิบดีก็ชี้แจงบอกว่าไม่ได้นิติบุคคลไม่ใช่เป็นนิติบุคคลค้าขายไม่ได้
เออ ถูก อืม
ร้านค้าก็บอกเขาร้านขายยาบอกเขาก็ไม่เคยได้รับเลย
แล้วทำไมสมาคมโรงพยาบาลเอกชนคุณให้ไป
ให้ผ่านโรงพยาบาลมั้ง
เอาก็นี่เอกชนก็สมาคมโรงพยาบาลเอกชนก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็ให้ไป
เขาให้ผ่านนี่ผ่านโรงพยาบาลเลยตรงโรงพยาบาลเลยว่าล่ะ
เออไม่รู้โรงพยาบาลเป็นนิติบุคคลใช่ไหมเป็นไหม
โรงพยาบาลเป็นนิติบุคคลใช่แต่ว่าสมาคมไม่ได้เป็นปัญหาว่า
อืม สมาคมเนี่ยต้องจดทะเบียนนะ
สมาคมเป็นนิติไม่ใช่หากำไรเขาบอกไม่ได้หากำไร
ก็เป็นนิติบุคคล
รู้เป็นนิติบุคคลแต่ไม่ได้หากำไร
แต่ว่าเขาไม่ได้แสวงหากำไรเรื่องขายแมสเนี่ย
ก็อธิบดีบอกไม่ได้แสวงหากำไรส่งให้ไม่ได้ผมก็งงไง
เออ มั่วแล้ว
คือเขาส่งผ่านเขาไม่ได้ว่าสมาคมมาขายใช่ไหมสมาคมก็ส่งให้สมาชิกที่เป็นร้านขายยาต่อ
ใช่ใช่ก็ สมาชิกต้องไปขาย
เขาก็เป็นตัวกลางเชื่อม
อันนี้มั่วแล้ว
ก็ถามอธิบดีดิ
เนี่ยมั่วแล้วผมบอกอย่างนี้ไง
ตอนเย็นเมื่อวานอธิบดีออกมาเนี่ยสมาคมก็ออกแถลงการณ์เมื่อเช้าเย็น
คุณให้กับสมาคม
อธิบดีออกมา
โรงพยาบาลเอกชนไปได้ยังไงทั้งนั้นนะ
เขาแค่ตัวผ่านสมาคมก็ไม่ได้
ก็อันนี้ก็เหมือนกันก็ตัวผ่านไปสิเขามาโวยวายอยู่เนี่ยให้เขาด่าอยู่นี่เหรอ
หาผลกำไร ผมก็ไม่เข้าใจไปบริหารจัดการคือ
เออ
คุณไปคุมราคาคือไปคุมราคาไม่ใช่ควบคุมการบริหารจัดการทั้งหมดซึ่งมันเละมันไปถึงผู้คน
อืม เมื่อเช้าเนี่ยนะที่องค์การเภสัชเนี่ยคนเป็นพันคนไปต่อคิว
เขาประกาศปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอองค์การเภสัชบอกว่าไม่จำหน่ายให้คนทั่วไปขายบุคลากรทางการแพทย์ก่อน
ไปเต็มเลยเมื่อเช้าเนี่ยเต็มเลย
แต่องค์การเภสัชนี่ก็บริหารจัดการมันก็ไปรออยู่ตรงนั้นอ่ะ
เอออืม
และคนเอาตัวเองไปเสี่ยงตรงนั้นทำไมผมไม่เข้าใจอ่ะ
อืม ก็ต้องการ
คนที่ไปซื้อเนี่ยมันต้องการเสี่ยงทำไมอยู่
แมส
เฉยๆอยู่ที่บ้านเนี่ย
ก็เอาแมสมาใช้ไงมันไม่มี
ก็ไปอยู่ตรงนั้นนะมันโอ้โหพวกคนเป็นร้อยเป็นพัน
อืม
แล้วมันจะโอกาสติดมันอยู่บ้านดีกว่าไหมอ่ะ
อ่า อยู่บ้านก็ไม่มีแมสใช้ไงมันไม่มี
คือเนี่ยมันเราสร้างคนนะมันกลัวเกินเหตุนะ
แต่เรื่องใหญ่ของวันนี้คือเรื่องของไอ้ลักลอบขายอยู่เนี่ยกักตุนไว้เนี่ย
ไหนว่าคุมเบ็ดเสร็จแล้วไงแล้วทำไมทั้งทหารไปคุมทั้งทหารไปยึดทั้งก็กรมการค้าภายในไปยึดแล้วทำไมยังมีคนกักตุนได้เป็น200 ล้านอ่ะผมสงสัย
ก็ไม่รู้ว่ามันขนก่อนหน้าที่จะประกาศควบคุมหรือเปล่า มันขนไปก่อนไหมหรือว่ายังไงลักลอบกันตอนไหน
แต่ดูหน้าเฟซแล้วก็หน้าสดหน้าไม่นานอยู่นะ
อืม ฮะ
ดูหน้าเฟซแล้วเนี่ย
หน้าเฟซมันเห็นหน้าคนว่าสด
ไม่รู้ว่าเขาบอกวันที่เราหรือมันดูให้อีกทีแล้วกันหน้าเฟซคุณอะไรนะเรียกชื่อยากอ่ะ
อืม อะไรสักอย่างจำไม่ได้
<laughs>
<laughs> ลองดูที่ผมส่งให้แล้วอ่ะ
อันนี้จะดูให้อยู่เนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ดูสดๆเนี่ยให้เดี๋ยวจะส่งให้ท่านผู้ชมดูหน้าจอด้วย
ลองดูผมส่งให้แล้ว อืม อันนี้คือมีการกักตุนแน่นอนเพราะว่า ครบประกาศเป็นสินค้าควบคุมแล้ว
สอนสุวีผู้ระวีรัชวัชรี
อืม อืม
น่าจะตั้งชื่อทีหลังมั้ง
อันนี้ชื่ออย่างเงี้ยมันน่าจะแก้ชื่อที่
ไม่ ใช่ชื่อพ่อแม่ตั้ง
พ่อแม่พี่น้องตั้งไว้ให้
แต่ตั้งชื่อแล้วมาทำไม่ดีอย่างเงี้ยมันจะรอดไหม
และคนติดตามรัฐมนตรีชื่ออะไร
คนติดตามก็ไม่ได้เป็นก็เป็นอดีต
มีคนติดตาม
ไม่ได้เป็นผู้ติดตามเหรอก็บอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอันนี้เป็นอดีตผู้สมัครสสที่สุราษฎร์
คนติดตามชื่ออะไร สุราษฎร์ธานีเป็นคนติดตามของรัฐมนตรีธรรมนัส
พิตินันรักเอียด
พิตินันเนี่ยคนนี้คนติดตาม แล้วไอ้คนที่ขายเนี่ยอ้างชื่อคนนี้
อ่ะแล้วรัฐมนตรีธรรมนัสบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแค่ไปเจอกันครั้งเดียวเอง เจอกันครั้งแรก
ไม่ใช่คือเขาเนี่ยถาม พิตินันแล้ว พิตินันเนี่ยบอกว่าเจอกับคนเนี้ยครั้งแรกครั้งเดียวแต่ว่าไปคุยกันเรื่องหน้ากากอนามัยจริงๆ
แต่เขาก็ไม่ ได้ ตอบรับอะไร
ตอนรับเราไม่รู้เนี่ยเขาพูดกันข้างหลังเราไม่รู้ใครจะพูดอะไรกันสองคนเราจะรู้ได้ไม่รู้ แต่ว่ามันปฏิเสธได้เลย
จากแป้งนี่กลายเป็นหน้ากากได้แล้วไง
จากแป้งมาเป็นหน้ากาก
<laughs> จากแป้งส่งแป้งออสเตรเลียนี่กลายเป็นหน้ากาก
อืม เรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ของวันนี้ทั้งวันและก็ต่อเนื่องทั้งอาทิตย์
เดี๋ยวเราไปดูพิษไอสรวีแป๊บหนึ่งนะนี่เขาให้ดูนะ
อืม เอาที่เป็นคลิปพูดใช่ไหม
ที่เขาประกาศนะประกาศขายนะสักนาทีหนึ่ง
อ้าว ลองดูเจอนะ
ขนนะครับกำลังขนกันแล้วนะครับนะฮะมีเยอะนะครับนะฮะไม่ต้องห่วงว่าไม่ได้กันนะครับขอให้มีเงินกันนะครับมีเงินจริงๆครับ
กำลังขนนะคะ
มาเอาจากผมได้เลยครับ
ซื้อกันสดๆเลยนะคะหน้าโรงงานนะคะ
เดินเข้ามาเดินเข้ามาดู นะครับนี่คนงานของเราครับนะกำลังขนนะ มาครับ นี่ส่งจีนครับดูครับนะฮะ เราส่งจีนนะครับส่งจีนนะครับขอให้มีเงินนะครับนะเดินกันเข้ามาครับมีใบเซอร์นะครับนะ เอามาขายรถด้วย
เดี๋ยวนี้จับโจรเนี่ยไม่ยากนะดูหน้าเฟซก็ดูแล้ว
เอา ฮะ มันมาโพสต์ทำไมมาโพสต์ทำไม
ดูในหน้าเฟซนี่นะมันโอ้เยอะมากนะ
อืม เออ อืม
ที่เขาโพสต์ขายเนี่ย
แล้วกำลังขนกันชัดเจนนะกำลังขนกันในคลิปนี่เห็นว่ากำลังขนกันอยู่นะ
กำลังขนอยู่เนี่ยมี5 ล้านชิ้นพรุ่งนี้วันที่
อืม
2 เดือน 3
แล้วมาโพสต์ขายด้วยนะ
เนี่ยเพิ่งออกได้เลยเนี่ยโพสต์วันที่2เนี่ย
อืมนั่นแหละโพสต์แต่วันที่สองเดี๋ยวว่า กักตุนไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่หน้าโรงงานก็ในคลิปบอกแล้วหน้าโรงงาน
เออ ขนมาตุนไว้เมื่อไหร่ไม่รู้เพิ่งโพสต์อ่ะก็ได้
ที่ขายทีละ1 ล้านชิ้นชิ้นละ 14 บาท
อืม คือยอดขายถ้าต่ำกว่า1 ล้านเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ขาย
ยอดซื้อเนี่ยต่ำกว่า1 ล้านไม่ขาย
ไม่ขาย
ต้องล้านชิ้นขึ้นไปแล้วก็ส่ง
คือ
เท่าที่ดูข้อมูลคือส่งไปจีนแล้ว
ก็เห็นก็วางขายที่จีนอยู่นะ
ไปขายที่จีนแล้ว
เห็นมีเฟ
อืม
ซคนที่ไปจีนเขาก็ถ่ายมารูปก็บอกเมืองไทยไม่มีแต่ว่าผลิตในประเทศไทยแต่ขายที่จีนเวลาไทยหลาเลย
อืม ก็คุณควบคุม อยู่แล้วสินค้าเนี่ยมันควบคุมสินค้าควบคุม
แต่ตอนนั้นต้องเข้าใจว่ามีการเปลี่ยนประกาศอยู่2 รอบนะ
อืม
ครั้งแรกเนี่ยห้ามส่งออกใช่ไหม แต่ครั้งหลังประกาศให้ส่งออกได้
อ่า อืม
ราชกิจการเนี่ย
อ่า
มันออกง่ายเปลี่ยนก็ง่ายเหรอแต่จริงๆแล้วเนี่ยบางโรงงานเขาก็บอกว่าบางโรงงานเนี่ยมันผลิตเพื่อส่งออกอย่างเดียวนะ
ไม่รู้ อืม อืม
แต่บางโรงงานก็เขาจะมีโควต้าเขามีออเดอร์อยู่แล้วก็ตอนแรกก็แบ่งให้ 10% บ้างส่งออกอ่ะ
อืม
คือใน 50% ตอนแรกนะที่กรมยึดมา 50% เนี่ยที่เหลือ
อืม
30-40% เนี่ยขายทั่วไปแล้วก็ 10% เนี่ยส่งออก
ส่งออก อืม
ให้ส่งออกได้ แต่มันมีบริษัทที่เขาบอกว่ามันมีโรงงานที่ ผลิตเพื่อส่งออกอย่างเดียว
อืม
แล้วเลยมาเปลี่ยนราชกิจจา
เลิกอืม
เขาเปลี่ยนคำสั่งทีหลัง ก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันมีดราม่าเยอะมากเรื่องหน้ากากนะ
เอาว่าถ้ารัฐบาลคุมเรื่องหน้ากากไม่ได้เนี่ยมันลามว่าคุณก็คุม โควิดไม่ได้
ก็อย่างวัน ในเฟซเนี่ยวันก่อนมีคนเขาก็สั่งมาจากเวียดนาม
อืม อืม
แล้วเขาก็มาเก็บไว้เขาจะบริจาคให้โรงพยาบาลรามาตำรวจไปจับ ก็บอกว่าเนี่ยเขามีหลักฐานว่าเขาจะนำไปบริจาคเขาไม่ได้ขาย
เหรอ อืม
ตอนแรกบอกขายเกินราคาเขาบอกเขาไม่ได้ขาย
<laughs> เหรออืม
ตอนหลังก็เลยบอกว่าเอาสต็อกเกินครับเกินจำนวนอีกโอ้
อืม
เนี่ยฮะมันเป็นเรื่องเป็นราวเยอะดราม่าเรื่องเนี่ยต้องรู้มีคนเกี่ยวข้องมีคนแสวงหาผลประโยชน์
อืม อืม อีกยาวอีกยาว
จาก เคราะห์กรรมของชาวบ้านเนี่ยจากวิกฤตของประเทศเนี่ย
อืม อันนี้ถือว่าโหดร้ายนะแบบเนี้ย
มันเละซ้ำต้องบอกว่าอย่างนี้เลยเพราะว่าหาผลประโยชน์จากวิกฤตการณ์ของประเทศซ้ำเติมประเทศให้มัน
<laughs> อืมอืม อืม
แย่กว่านี้ไปอีกนะ
อืม เอาเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อน
ครับ
เดี๋ยวค่อยกลับ
มันกำลังขึ้นนะพักแล้ว
ก็กลับมาใหม่กลับมาขึ้น
<laughs>
<laughs> เอาพักกันก่อนดีกว่าเอาลงก่อนอย่าเพิ่งขึ้นนะพักกันสักครู่